ผู้ชายถูกตามล่าอย่างหนัก ไม่มีทางเลือกจึงต้องหนีเข้าไปในห้อง ไม่คิดเลยว่า พอเข้ามาก็ถูกผู้หญิงในห้องซัดเข้าให้ ทั้งสองคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นนักฆ่า แต่หลังจากสู้กันไปสักพัก ถึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด ในจังหวะนั้นเอง พิษราคาในร่างผู้ชายก็เริ่มแสดงฤทธิ์ เขาพยายามควบคุมตัวเองแต่ก็ทำไม่ได้ จึงต้องหาวิธีอื่น เพื่อให้ยังมีสติ ฝ่ายผู้หญิงมองแวบเดียวก็รู้ว่าเขาถูกวางยา แต่แม้ชายคนนั้นจะมีวิทยายุทธสูง เขากลับไม่คิดจะบังคับให้เธอช่วย สิ่งนี้ทำให้เธอเริ่มคิดว่าเขาเป็นคนดี เพราะเธอมีความรู้ด้านการแพทย์ จึงตัดสินใจช่วยเขาแก้พิษ แต่ขณะเธอกำลังจับชีพจรเตรียมรักษา เขากลับเห็นหยกที่เธอพกไว้ สีหน้าเขาเปลี่ยนทันที รีบคว้าหยกขึ้นมาดูใกล้ๆ แล้วก็พบว่าผู้หญิงตรงหน้าคือคู่หมั้นของตัวเอง ที่แท้ผู้หญิงคนนี้เคยถูกพ่อส่งไปอยู่ชนบท เพราะไปหลงรักเมียน้อย เมียน้อยไม่อยากให้ครอบครัวเธอรอด จึงจ้างยายแก่ในหมู่บ้านให้ตีแม่ของเธอจนตาย แล้วขายเธอไปเป็นโสเภณี เธอพยายามหนี กลับถูกเจ้าของบ้านทำร้าย สุดท้ายเลือกฆ่าตัวตายด้วยการกระแทกหัว แต่ตอนนี้เธอกลับมาเพราะระเบิดเครื่องบินทำให้วิญญาณของเธอข้ามมิติมาอยู่ในร่างนี้ หลังจากตื่นขึ้นมาก็ยังไม่ทันตั้งสติ ก็มีชายเจ้าเล่ห์พุ่งเข้ามาในห้อง เธอไม่พูดพร่ำสักคำจัดการเตะออกจากห้องทันที หลังจากรับความทรงจำทั้งหมดของเจ้าของร่าง คิดว่าเพราะว่าฉันใช้ชีวิตอยู่โดยใช้ร่างกายของเจ้าของเดิม ต้องล้างแค้นแทนเจ้าของร่างให้ได้ แต่ก่อนเริ่มลงมือ ประตูกลับถูกเปิดออกอีกครั้ง ชายคนเดิมเดินเข้ามา แล้วล็อกประตู เธอคิดว่าเขาเป็นแขกที่นายหญิงส่งมา จึงรีบตั้งท่าจะจัดการ แต่เธอลืมไปว่าร่างนี้อ่อนแอมาก เลยถูกควบคุมตัวได้อย่างง่ายดาย ขณะที่เธอกำลังคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว พิษในตัวชายคนนั้นก็เริ่มกำเริบ เธอมองเห็นอาการทันที รู้ว่าเขาถูกวางยา เธอจึงรีบควักยาถอนพิษออกมา ช่วยให้เขารอดจากความเจ็บปวด เธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายตรงหน้าเป็นคู่หมั้นตัวจริงของเจ้าของร่าง เมื่อเขาเห็นหยก จึงรู้ว่าเธอคือว่าที่ภรรยา เขาไม่ลังเล รีบจ่ายเงินไถ่ตัวเธอออกมา ตั้งใจจะพาเธอกลับบ้านด้วยตัวเอง แต่เธอยืนกรานว่าจะไปหาน้องชายก่อน เขาไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมปล่อยให้เธอไป เธอจึงรีบไปหานายหญิงทันที พอเห็นว่าเธอไม่มีทางหาน้องชายเจอ นายหญิงก็สั่งให้กำจัดเธอ แล้วยังขโมยเงินไถ่ตัวที่เธอเก็บไว้ จากนั้นเธอก็ไปหายายแก่ แต่บังเอิญเจอว่ายายกำลังทำร้ายน้องชาย พอเห็นเธอหนีออกมาได้ ยายแก่ก็คิดจะขายเธออีกครั้ง แต่เธอไม่พูดอะไรให้เสียเวลา ลงมือจัดการยายแก่จนตายคาที่ แต่เรื่องนี้ดันมีทหารผ่านมาเห็น พวกเขาจะจับเธอกลับไปสอบสวน แต่ในวินาทีคับขัน ชายคนนั้นก็ปรากฏตัวทันเวลา